โป้งมาเจ็บพันหนึ่งอุ้ยไหลคิวไปหนึ่งดอกมีวายเต็มกระเบลดอกนี้คูณห้าสองโป้งไปหมื่นสี่
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น โดยเฉพาะคนที่มีภาระทางด้านการเงินไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ไม่ควรรับชม
เอ้าลำมาระบำชาวเกาะ ไพเราะสนอจับใจใส่น้ำละไหลใส่น้ำละไหลก็โซผาไทยดังคลื่นคลื่น คลื่น โอเคผมครับสวัสดีเพื่อนที่น่ารักทุกคนด้วยวันนี้นะเกมของครอกเทลแม่สาวเรือร้อนของเรามาจัดกันดีกว่าวันนี้จะมาเซอร์ให้รู้จักไปเลยครับผมมาจับไปวันนี้ดูที่เจ็ดร้อยห้าสิบพอใส่เบรกสิบซื้อไปเลยเพื่อเต็มกระดาษเบลอย่าไปรีรอใส่ให้สุดแล้วอยู่ที่คำว่ามอสมีวายสามแถวดอกนี้สวยงามอารามแดงมาหกเจ็ดสองลูกคิวหนึ่งไปนะ บิ๊กไปก่อนเจ็ดร้อยให้มันรู้จัก ให้รู้จะบ้างว่าไผ่เป็นไผ่วายมาสี่ตัวเต็มกระเบลลูกเกมาดอกนี้คุณยี่โป้งมาเจ็บพันหนึ่งอุ้ยไหลคิวไปหนึ่งดอกมีวายเต็มกระเบลดอกนี้คูณห้าสองโป้งไปหมื่นสี่ อารามเรือประมาณชาวเกาะไผ่ดอสนอจับใจเต็มคาราเบล สุดยอดขอให้มันสุดๆสองหมื่นหนึ่งไปที่ อย่างวะมันเกิดอีหยังกับความฮักเอา โอ้เย่ มีอีกไหม มีอีกไหม บักบักแล้วค็อกเทลลูกหลักแม่สาวเลือดร้อนไหลเกมมาตอนนี้คูณที่สองไปถ้าสองแบบโอ้โหเต็มคาราเบล โอ้โหมันเกิดอีหยังกับความฮักเอาวะ เฮ้ยสุดท้ายโอเคสุดท้ายว่าวครับ ซื้อไปเจ็ดร้อยห้าสิบมันให้กูมาสองหมื่นสอง โอ้ my god ไปต่อเพื่อนมา ลองเบียดห้าสิบหน่อยเปิดปิดเทอร์โบไปครับเปิดปิดแล้วปิดเทอร์โบมีลูกสิบมาลูกเจลูกเจสวยงามอ่ะรามแดดออกมาอีกแล้วเต็มคาราเบลมีไว้ เจนะกูกลับแก้วน้ำมาดิวุ่นวายสามตัวเพื่อนขอหน่อยหนักๆขอหน่อยลูกคิวนะคูณที่สี่มาดอกนี้หมื่นเจ็ดโอ้ ยระวังน้ำตาเช็ดหัว อ้าว เฮ้ยโป้งไปดีสองหมื่นเก้าร้อยครับ มีไหมแถมไหมเพื่อนขออีกนิดนึงนี้สเกตเตอร์ลงไปเลยห้าบาทบาทนะทุกเดือนบาท โอเคเราโอ้ยเทวแล้วว่า อาจจะมาช้าเอิกแต่มาเอิกลาลา ไหลไปแก้วน้ำสวยงามสิบหนึ่ง เกือบงง มีไหมกดแม่งมาเลยเอเรอร์มีไวคือกันไหลไปลูกอักคูณซี่มาโป้งเจ็ดหกศูนย์ไหลเกเรอร์มีอีกแล้วแล้วสวยงามประแปดคูณหกไปสี่แปดศูนย์เก็บคูณไปก่อนเต็มคาราเบลพันห้าโอ้โหได้เล่นว่ะโอเควันนี้มาเหนือมาก หมดชีวิตแม่มันจะนักนะ ไหลเอไปเลยลูก หรือไหวคู่กันมีแก้วมีอะไรต่อปุบปับเต็มคาราเบลบอยเนาะ ไม่เอาว่ะ อย่าว่าอย่าว่าลูกวายคู่มาอีกแล้วไหลไปเล่าสวยงามพาแป๊บมีอะไรไหมจ๊ะลูกคิวลูกเจลูกที เจเริ่มปุบปับมีแก้วดอกนี้กูจะตีไปโป๊ห้าพันไปดิโอ้โหแทงง่างไง เทล หมดทุนมาเจ็ดร้อยห้าสิบปะเนี่ย เดี๋ยวว่าหมดแล้วหมดแล้วใช่ไหม ไปโรนาโลกทัศน์เจียวรักไปสองพันแปดฉันจะลงโทษเธอไปไป ยังชอบเลยว่ะ ชอบจริงค็อกเทลโอเคพอแล้วเลยเต็มเครื่องไปยขาไปหมื่นเก้าอ่ะคิดดูดิโอเคเมื่อวันนี้เราไปที่ประมาณหกหมื่นสามพันสำหรับค็อกเทลของเราก็รีบชิงให้ไวแล้วผมโอเคฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วยนะจ๊ะไว้เจอใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบาย